สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเสือหมอบตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมชื่อว่าตัว Stealth Pro หลายคนคงเคยคุ้นหน้ากันอยู่แล้วครับผมตัวนี้จะออกมาเป็นรุ่นที่ สี่ ที่ผมจะมารีวิวนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นที่พัฒนาสูงสุด แล้วก็สวยที่สุดด้วย ลองมาดูกันครับผมว่ามันพัฒนายังไง แล้วก็มีอะไรแตกต่างครับกับ Stealth Pro DB RS ตัวนี้ ครับผมก็พัฒนาขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งนะครับผมสำหรับเสือหมอบจากตัว Twitter นะ แล้วก็ตัว Stealth Pro ก็เป็นหนึ่งในรถที่ขายดีตลอดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาอีกแล้ว ก็คือตัว Stealth Pro DB RS ตัวนี้ ตัวนี้มีเอกลักษณ์ที่เป็นเฉพาะด้านนะครับผมเพราะว่ามันเป็นทรง all around ที่นั่งสบายปั่นสบายปั่นได้ยาวกว่าปกตินะครับผมดูลักษณะของการวางเฟรม แล้วก็การนั่งจะไม่เหมือนกับทรง Aero นะครับผมมันจะปั่นสบายกว่า แล้วก็ยุคเนี่ยทรง all around เนี่ยมันก็สามารถแข่งกับตัว Aero ได้บางรุ่นแล้ว เพราะฉะนั้นด้านหน้าตัวเนี่ยก็เลยพัฒนาออกมาให้เป็นไร้สายเลยนะครับผมไม่มีสายโชว์ออกมาเลยแม้แต่เส้นเดียวตัวเนี้ยแล้วก็เป็น ลักษณะแบบว่า Aero ตัดลมนะครับผมแฮนด์ก็ตัดลมตะเกียบก็ตัดลม แล้วก็เฟรมก็จะพลิ้วออกมาตัดลม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้จะไม่เสมอไปแล้วที่รถ all around จะช้ากว่า Aero นะครับผมทรงสามารถเป็น Aero ได้ด้วยแล้วก็ปั่นสบายแบบทรง Stealth Pro ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีแล้วก็ปั่นสบายนะครับผมโดยเฉพาะตัว Stealth Pro ตัวนี้ราคาค่อนข้างดีประหยัดด้วยนะครับผมวัสดุที่ให้มาก็ถือว่าดีมากเลยงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับผมตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดว่าตัวนี้ได้อะไรไปบ้างนะครับผมแล้วก็ราคาเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เราจะมาชั่งให้จริงให้ดูแล้วก็มีโบนัสอีกผมมีลูกค้าสั่งรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่ด้านหลังตัวนี้ เขาให้แต่ง ดิสเบรกล้อ Carbon จาก SL ด้วยเดี๋ยวมาดูกันมาชั่งน้ำหนักกันว่าจริงๆแล้วคุณจะได้น้ำหนักเท่าไหร่เมื่อคุณจัดเต็มแต่งเต็มแบบนี้นะครับผมโอเคเราจะมาเริ่มตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ Palm Bicycle กันเลย เริ่มต้นกันที่ยางนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นยางอขอบสองเฉดสีเนาะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าขอบแก้วนะครับผมซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยหลายๆค่ายก็จะมาใช้ ยางแบบนี้หมดแล้วนะครับผมตัวนี้ที่ได้ไปก็จะเป็น Innova Pro Smoothie เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า ซี นะครับผม ต่อมาคือด้านขอบล้อครับขอบล้อตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อจาก Retrospec นะครับผมจะเป็นดิสเบรกละก็คือขอบล้อก็จะเป็นของ Retrospec ตัวดุมก็จะเป็น bearing ของ Retrospec เหมือนกันนะครับผมความกว้างตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมสูง สามสิบห้า มิลนะแล้วก็ลื่นไหลนะครับผมฟังเสียงดูนะว่าเสียงค่อนข้างดีเลยนะครับ คือเสียงดีมากครับผมแล้วก็รถทรง all round แบบนี้นะเราไม่เน้นให้มัน สูงมากสูงอย่าง ห้าสิบเนี่ยครับผมยังไม่จำเป็นอยากจะปั่นสบายท่องเที่ยวขึ้นเขาอะไรนะครับผม สามสิบห้า ก็ถือว่าเป็น ขอบล้อที่นิยมมากแล้วก็ไม่หนักมากนะครับผม สามสิบห้า ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ต่อมาคือด้านชุดเกียร์ครับด้านชุดเกียร์ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมก็คือตัว Retrospec หรือว่าชุดเกียร์ที่เขาเรียกว่า rs ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันเป็นเกียร์ ยี่สิบสี่ speed แล้วนะครับผมหลายๆค่ายใหญ่ๆระดับโลกยังไม่กล้าทำนะแต่ Retrospec ตัวนี้ทำก่อนนะครับผมก็มีเกียร์ที่ละเอียดมากขึ้นสามารถหารอบขาที่ละเอียดได้มากขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ speed จาก Retrospec ถ้าใครยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับผมผมมีหนึ่งคลิปแยกที่พูดถึงชุดเกียร์ถอดมาเป็นชิ้นเนี่ยมาวิเคราะห์กันเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยเทียบกับหนึ่งศูนย์ห้านะครับผมคลิกตามลิงก์ด้านบนดูก่อนได้เลยนะครับผมจะได้รู้จักชุดเกียร์ตัวนี้ก่อนนะ ผมก็จะมาคุยแต่ด้านสเปคก่อนนะครับผมตัวนี้ก็จะได้จานหน้าที่เป็นกระโหลกกลวงไป ขนาด ห้าสิบ สามสิบสี่ นะครับผมกระโหลกตัวนี้จะเป็นกระโหลกรุ่นใหม่แล้วจะเป็น Press Fit นะครับผมชื่อว่า บี บี สามแปดหก นะครับผมก็จะเป็นอีกรุ่นใหม่ละก็มีอะไรขายทั่วไปนะครับผมหาลื่นๆหาเซรามิกอะไรก็มีทั่วไปนะแล้วก็ตัวนี้ก็ให้เคสบันไดที่เป็นแบริ่งมาแล้วนะครับผมวัสดุเป็น ซี เอ็น ซี ค่อนข้างใช้ได้เลยถ้าใครยังไม่ได้เปลี่ยน cleat นะยังไม่ได้ใส่ cleat เอาใช้บันไดเดิมๆตัวนี้ก็โอเคนะครับผมผมขายแยกอยู่ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทต่อมาด้านโซ่นะครับผมโซ่ตัวนี้ก็จะเป็นชุดอของ เอส ยู เอ็ม ซี สิบสอง Speed สีดำนะครับผมด้านคัสเซ็ตหลังก็จะเป็นขนาด สิบเอ็ด สามสิบ ก็พูดง่ายๆคือมันใหญ่ละถึงไม่ใหญ่ที่สุดแต่ถือก็ใหญ่แล้วนะครับผมจำนวน สามสิบ ฟันเนี่ยก็สามารถขึ้นเขาได้ละมาพร้อมกับตัว ควบคู่กับตัวตีนผีที่เป็นตีนผีเคชที่เป็น Carbon นะครับผมจาก Retrospec แล้วก็เป็นขายาว ได้ลูกปืนเป็นเซรามิกแบริ่งด้วยถือว่าลื่นมากตัวนี้ค่อนข้างคุ้มมากแล้วก็สวยมากๆนะครับผมตัวตีนผีตัวนี้นะ แล้วก็มาดูด้าน shifter นะครับผมด้าน shifter ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Retrospec เลยที่สามารถควบคุมทุกอย่างเบรกเข้าเกียร์ถอนเกียร์อะไรต่างๆ ได้นิ้วเดียวนะครับผมแล้วก็ลีเวอร์ก็เป็น Carbon ด้วย ซึ่งมันดูพรีเมียมมากถ้ามาอยู่บนรถคันนี้นะครับอ่ะวันนี้ผมก็ขอพูดคร่าวๆก่อนละกันว่าตัวเกียร์มีอะไรไปบ้างนะครับผมใครอยากจะดูคลิปเต็มๆก็สามารถกดได้ตามลิงก์เลยนะครับผมผมบอกละเอียดไว้มากเลยนะเผื่อใครสงสัยว่าเกียร์ rs คืออะไรนะครับผม ต่อมาคือด้านเฟรม ด้านเฟรมตัวนี้ก็เป็นเฟรมซ่อนสายนะครับผมเพราะว่าตัว headset ตรงเนี้ยมันจะอ้วนกว่าเดิมเพื่อในการลอดสายเข้าไปใน headset นะครับผมผมก็เจอหลายคำถามแล้วว่าผมจะใช้เฟรมเก่าเข้ามาซ่อนสายแบบนี้ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตระกูล Stealth Pro นะครับ อาร์ สิบ สามารถทำได้นะครับผมถ้าคุณมีแฮนด์ซ่อนสายแบบนี้นะแต่ก็ต้องเปลี่ยนตัว washer ตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสามารถทำได้ตัวตระกูล Stealth Pro เขาออกแบบมาเพื่อซ่อนสายแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ดูด้านเฟรมนะครับผมเป็นเฟรมคาร์บอนไฟเบอร์ขึ้นรูปด้วยระบบ EPS Technology นะครับผมค่อนข้างทนทานมาตรฐานรับประกันเฟรมถึง ห้า ปีเต็มจาก Twitter นะครับ เฟรมที่เห็นตรงนี้ก็เป็นลักษณะแบบว่าเป็น all round ก็จริงนะครับผมแต่เขาให้ความพลิ้วความ aerodynamic เพิ่มเติมจากด้านหน้ามากขึ้น แต่บวกกับการนั่งที่สบายจากทรง all round แบบนี้นะครับผม แล้วก็สังเกตดูที่ตัวเฟรมนะครับผมไม่เห็นสายใด ๆ เลย สายเบรกหลังก็ออกด้านหลังตรงนี้ แล้วก็สายเบรก ก็ไปออกตรงปลายตรงนู้นเลยนะครับผม แล้วก็หลายคนที่บอกว่าถ้าผมซื้อไปแล้วผมไม่สบายล่ะ เพราะว่าแฮนด์ integrate ที่ได้ไปแบบเนี้ยมันเป็น เป็นสิ่งที่ปรับไม่ได้ ขึ้นลงอาจจะได้ขึ้นลงตามแหวนได้นิดหน่อยแล้วก็ต้องตัดอะไรเงี้ยครับ ผมสามารถกลับไปใช้แฮนด์เดิมได้ไหม ผมก็ตอบว่าได้ครับผมก็สามารถใช้แฮนด์เดิมไม่ซ่อนสายก็ได้ เห็นตัวนี้ที่ให้มาไหมครับ มันก็สามารถร้อยสายกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าคุณอาจจะได้เกียร์เป็นไฟฟ้า หรือว่าคุณอาจจะได้เกียร์ หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ไม่อยากซ่อนสายเหมือนเดิม คุณก็สามารถกลับมาใช้ระบบเดิมได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ที่ผมสังเกตดูนะว่าคุณสามารถกลับมาใช้ตัวเบรก clamp นะครับผม C clamp เหมือนเดิมได้ด้วยนะ ก็มีร่องให้ออกจากตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวรัด C clamp ตรงนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย พูดง่ายคือตัวเฟรมตัวเนี้ยคุณจะเอาไปแต่งอะไรก็ได้ครับ มันค่อนข้างคิดมาเผื่อคุณหมดแล้ว ต่อมาคือด้านหลักอานครับ หลักอานตัวนี้ก็จะได้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน แล้วก็ทำสีสวยนะ จะมีเกล็ด metallic bling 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 อยู่ข้างในด้วยนะครับผมสวย แล้วก็ด้านคอแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอแฮนด์ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็เป็น integrate นะครับผมเก็บสายทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะวัดให้นะครับผมว่าแฮนด์ตัวนี้ Stem สูงเท่าไหร่นะ ผมจะวัดไปถึง center เฉยๆนะครับผมไม่ได้วัดหมดนะครับผม center จาก top cap ถึง center นะแฮนด์ตัวนี้ก็ให้ยาวมา หนึ่งร้อย นะครับผมแล้วก็ความกว้างของแฮนด์ก็อยู่ที่ สี่สิบ อันนี้ชั่งจากไซส์ สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบแปด นะครับผมเดี๋ยวดู สี่สิบห้าซิว่าเป็น สี่สิบ ไหม สี่สิบห้า ก็เป็น สี่สิบ เหมือนกันนะครับ สี่สิบแปด ก็เป็น สี่สิบ เหมือนกันนะครับผม คุ้มค่ามากเลยแฮนด์ตัวนี้ก็บอกเฉยๆนะครับผมว่าแฮนด์ integrate ซ่อนสายคาร์บอนแบบนี้ก็ต้องมีหลายพันละ สามสี่ พันบาทแล้วนะครับผมถ้าจะมาเสริมไอแฮนด์ตัวนี้อย่างเดียวนะ โอเคครับถึงโอเคครับก็สองคำถามสำคัญว่าราคาจริงมันเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็น้ำหนักมันเท่าไหร่ราคานะครับผมเพิ่มจากรุ่นเก่า ไม่ใช่รุ่นเก่าหรอกรุ่นก่อนหน้านี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมเพิ่มมาแค่พันเดียวแต่แฮนด์เฉยๆก็ สามสี่ พันแล้วแต่ว่าเพิ่มตังมาแค่พันเดียวนะครับผมราคาคันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมมีหลายสีให้เลือกนะเดี๋ยวลองดูตามนี้นะครับ แล้วก็ผมเอาสีนี้มารีวิวเพราะว่าอยากจะอวดว่าสีนี้เป็นสีใหม่จาก Twitter นะครับผมชื่อว่าสี Cement Grey นะถือว่าเป็นสีใหม่นะครับผมได้มาที่เดียวเองได้มาแค่สองคันเองครับผมรีบจับจองกันนะ และคำถามสุดท้ายนะครับผมคือน้ำหนักจริงมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะชั่งเดิมๆสเปคโรงงานให้ก่อนนะครับแล้วก็ผมจะมีอีกคันนึงเอามาอวดนะว่าตัวเนี้ยเป็นล้อคาร์บอนที่เขาเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าขอบล้อมันสูงห้าสิบคันนี้กำลังจะส่งนนทบุรีนะครับผมแต่ว่าผมเอามาอวดให้กับเพื่อนๆชาว YouTube ฟังก่อนอ่ะไปดูกันครับ นี่นะครับผมคือไซส์ สี่สิบแปด สีเทาดำนะผมขายไปแล้วนะครับผมไปจังหวัดนนทบุรี ลูกค้า request มาว่าใส่ล้อ SL ให้เลยนะที่เป็นคาร์บอนนะครับผมล้อ SL ตัวนี้ราคาเพิ่มเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแล้วก็มันจะมีการ modify ในการใส่ สิบสอง ให้เป็น สิบเอ็ด นิดนึงนะครับผมถ้าใครสนใจก็สั่งไว้ก่อนดีกว่าออกพร้อมกันจะเร็วที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันจะมีการ modify อะไรนิดนึงนะครับผมและผมจัดโปรโมชั่นพิเศษออกตัว Stealth Pro DB RS ตัวเนี้ย กับล้อชุดนี้นะครับผมผมฟรีค่าแรงในการทำนะอ่าแต่ว่าต้องเปลี่ยน disc นะครับผมเพิ่มอีกใบละประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทเนี่ยตัวตัว disc นะครับผมอ่าอันนั้นก็ต่างหากเนาะก็ถ้าสั่งสองชิ้นนี้พร้อมกันผมแถมขากระติกคาร์บอนจาก SL มูลค่า เก้าร้อย บาทให้อีกหนึ่งชิ้นฟรีเลยนะครับผมอ่ะเรามาชั่งกันดีกว่าว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมผมจะชั่งเดิมๆก่อนนะ โอเคครับ เราจะมาชั่งจริงนะครับผม Stealth Pro RS DB เดิมๆ ไซส์ สี่สิบห้า พร้อมบันไดนะ ขอย้ำว่าพร้อมบันไดนะครับผม ส่วนมากการรีวิวจะไม่ใส่พร้อมบันไดนะ แปดจุดเก้าห้า นะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากเลยเบามากนะครับสำหรับรถดิสเบรกคาร์บอนแบบนี้ในน้ำหนักเพียง แปด โลกว่า อ่ะ เรามาดูกันว่าเราเปลี่ยนล้อแล้ว น้ำหนักจะเหลือเท่าไหร่ เปลี่ยนล้อแล้วนะครับผม ลองมาชั่งดูแต่อันนี้จะใหญ่กว่านี่เป็น สี่สิบแปด นะ น้ำหนักที่ออกเพียง แปดจุดสี่หนึ่ง นะครับผมพร้อมล้อคาร์บอน คุ้มแบบนี้คุณจ่ายเท่าไหร่อ่ะ สามหมื่น กว่าบาทอ่ะ ได้ล้อคาร์บอน ได้เฟรมคาร์บอนซ่อนสาย สวยมากคุ้มมาก ถือว่าเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ราคาดีที่สุดในตลาดเลยนะครับผม ก็รีบจับจองกันได้ ยิ่งมีโปรจัดคู่แบบเนี้ยแถมขากระติก ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผม ครับผมก็ลากันไปก่อนครับ กับตัว Stealth Pro DB RS ที่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะมีล้อ SL ห้าสิบ มิลให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าสนใจสามารถโทรสั่งกับผมได้เลย จะได้ custom สิ่งที่คุณอยากได้นะครับผม ผมจะจัดให้ก่อนที่ยัดลงกล่องอีกทีหนึ่ง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ แบบนี้แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากร้านปาล์มไบไซเคิลและเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ